ชุมทางดาวทอง
สนับสนุนโดยบริษัท TQM Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัว ตาฉลากทอง และตาแม่ครัวฉลากทอง ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูลจัดจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างขายยาห้องยาเภสัชตราโบแดง Nature Gift Black Coffee L'Oreal Revitalift กระจกเคมีภัณฑ์ AGC บริษัท SSK Publishing จำกัด บริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด ขิมนักกิตตามาแล้ว พร้อมเต็มที่น้องขิมจะทำเต็มที่ขอเสียงเชียร์น้องหน่อย วันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ผ่านมารอบแรกมาได้แล้วรู้สึกยังไงบ้างรอบสอง
ตื่นเต้นกว่าเดิมอีกค่ะ
ตื่นเต้นกว่าเดิมอีก
ต้องถามนี่นะ
ต้องถามพี่ปิ่นพี่ปิ่นทำยังไงให้หายตื่นเต้นครับ
ถ้า ทำยังไงให้หาย
ทำไงดีตื่นเต้นอยู่เลย
หนูสวดมนต์ค่ะ ก่อนขึ้นเวทีหนูจะสวดมนต์เพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับบนเวทีอย่างเดียวแล้วอะอยู่ที่การรวบรวมสติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาถึงรอบนี้แล้ว น้องขิมใช้เพลงอะไรคะ
วันนี้ใช่เพลงจำเสียงเลี้ยงพ่อจ้ะ
เหยียบย่องเยืองยางจำห่างเมืองแม่ยา จากบิดอนมารดา มองเข้าในหน้า แล้วใจหาย สงสารแท้ สงสารพ่อแม่ จับใจ ข้าวปีนี้คงดีไม่ได้ เพราะทั่วนาไร ดินแดง เหยียบย่องเยืองยางปลายทางที่กรุงไทยพ่อแม่จ้า ลูกลาไกล พอช่วยกันได้ ยังมีแรง ลาก่อนนะ ปีนี้เราเจอ ฝนแรง จำต้องไป ขายแรงมากันแรง กันตาย ไม่ต้องห่วง เรา จงไว้ใจ ลูกสาว งานหนักเบาลูกทำได้ พอมีเงินเดือนจะรีบส่งไม่เสียดายลูกจะหา มาให้ เพียงอวยชัยให้ลูกก็พอ เหยียบย่องเยืองยาง ลูกหางก็คงห่ งพอรู้เรื่องเมืองหลวง ไม่ต้องห่วงหรอกแม่พ่อ พระในดวงจิต ลูกรู้ผิดรู้พอ ขอตอบแทนแม่พ่อ ลูกจะไม่ท้อ ขอทดแทน ขอบคุณจ้า
โอ้โห
น้องขิมคณะลูกขุนครับ
เป็นยังไงอะ
2 ดาว
ใช่
อันนี้คืออะไร
ชอบความเป็นแบบว่ามีสปิริตของน้องนะคะ
ใช่ อันนี้ให้แบบสปิริตเลยที่แบบว่า continue ต่อเนื่อง หลังจากที่แบบอุ๊ยสะดุดเรื่องลืมเนื้อไปนิดนึง
คุณพ่อว่าไงคะพ่อ
เสียงเอื้อนเอ่ยของหนูดีเหลือเกินไอ้เรื่องผิดเนื้อเนี่ยอภัยได้ แต่ว่า หนูร้องไม่สุดคำนะมันห้วนๆไปนิดหนึ่งวันนั้นหนูร้องดีมาก วันนี้หนูร้องรู้สึกมันขาดอารมณ์เพลงไปพอประมาณนะลูกนะเอาละ เสียงดีเหลือเกินพลังเสียงดีเสียงหวานด้วย โดยรวมขอให้
โชค
ดี พี่สามารถครับ
ค่ะเป็นไงคะ
เสียงดี เสียงดีเนื้อเสียงละเอียดสวยมาก ท่ายืนทุกอย่างดูสง่างาม ดูดีมากนะครับ แต่วันนี้เนี่ยสำหรับเพลงนี้ถ้าได้ฟังตัวเองร้องอีกทีหนึ่งหรือว่าได้ฟังเทปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยลองดูว่าในการเอื้อนของเราเนี่ยในลูกเอื้อนเนี่ยมันเพี้ยนแทบทุกครั้ง แต่รวมๆแล้ว มีอนาคตครับ
น้องแซคค่ะ
ครับน้องขิมนะครับน้องขิมเสียงดีมากนะครับ แล้วก็พลังเสียงดีครับผม แต่เนื่องด้วยวันนี้มันมีสถานการณ์อะไรหลายอย่างด้วยความกดดัน แล้วก็ เรื่องเพลงด้วย ผมบอกได้เลยว่าใครไม่ไปยืนอยู่จุดนั้นไม่รู้หรอกครับ มันเกิดความกดดันอะไรประมาณนี้ครับเชียบ
พี่โอ่งครับผม
ขอบคุณค่ะ น้องขิมนะคะอายุ 13 เสียงดังฟังชัดดีมากนะคะ อารมณ์เพลงดีเป็นหย่อมหย่อม <laughs> ดีเป็นหย่อมหย่อมเป็นบางท่อนไงนะคะบางท่อนตัวโน้ตเนี่ยน้องเก็บเสียงสูงเก็บรายละเอียดได้ดีมาก แต่วันนี้อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่คล่องกับเพลงนี้ที่เข้ารอบมานะคะก็เลยมีการร้องพลิกไปพลิกมาอยู่เอาใจช่วยค่ะ
ขอบคุณจ้า
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับผม
เดี๋ยวการแข่งขันยังไม่จบยังมีการ
ใช่
ผู้เข้าประกวดอีกหลายคน
อาจจะมีคนที่ผิดพลาดเยอะกว่าเราก็ได้
เดี๋ยวให้น้องขิมฝากอะไรสักนิดหนึ่งสุดท้ายนะคะกับผู้ที่กำลังชมอยู่ตอนนี้
ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องขิมคนนี้ได้เลยจากสาวโคราช
ติดต่อน้องขิม
ติดต่อได้ที่เบอร์ 0818798238 แล้วก็ Facebook ณัฎฐ์กฤตา ชื่นพระกลางจ้ะ
โอเคค่ะ ติดตามให้กำลังใจกันนะคะ
ครับผมเป็นกำลังใจให้น้องขิมนะครับ แล้วก็ตอนนี้พี่นกมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการประกันไปชมกันครับ
เข้าสู่ช่วงชุมทางห่วงใยท่านผู้ชมครับ วันนี้อย่างที่ทราบกันดีครับ ฝนฟ้าคะนองฝนตกลงมาสิ่งที่ตามมากับฝนคือ ไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออก วันนี้เราจะมาสร้างหลักประกัน เรื่องโรคไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออก ได้รับเกียรติจากท่านดร.ณภัสนันท์ พันนิพาท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท TQM Insurance Broker จำกัดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่ตุ๊กครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้มีพระคุณกับรายการเรานะฮะสนับสนุนให้รายการสร้างความสุขให้ท่านผู้ชมมาหลายปีวันนี้ขออนุญาตเชิญท่านมาให้ความรู้เพราะว่าปัจจุบันหลังจากโรคโคโรนาทำให้คนไทยได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วเราควรจะมีหลักประกันเอาไว้โคโรนาหรือโควิด -19 หรือโควิด -19 คนเป็นในประเทศเรา 3,000 กว่าคนมาถึงปัจจุบัน
ค่ะ
แต่โรคไข้หวัดใหญ่กับไข้เลือดออกล่ะครับ ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ค่ะสถิติที่เราได้มานะคะจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยประมาณสักแสนกว่าแล้วค่ะ
แสนกว่ารายแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นไข้หวัดใหญ่ต้องหยุดรักษาตัวกันเป็นสัปดาห์เป็นไข้เลือดออกบางคนถึงกับเสียชีวิตก็มีสถิติมีแล้วคนเสียชีวิตมากกว่าโควิด -19 อีกนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราควรจะทำยังไงดีครับไอ้เจ้าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น
ทุกว่าเราคงจะต้องแบบทั้งป้องกันตนเองนะคะให้ร่างกายแข็งแรงทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะนะคะแล้วก็อย่างตอนนี้ในต่างจังหวัดก็พี่น้องอสมก็จะไปช่วยเอาทรายเบตไปหยอดนะคะไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราป้องกันตัวเองได้แต่ว่าโอ้แล้วมีแล้วจะทำยังไงต่อ TQM Insurance Broker นะคะก็ร่วมกับพันธมิตรธุรกิจประกันภัยของเรานะคะออกประกันโรคไข้หวัดใหญ่นะคะแล้วก็ไข้ที่เกิดจากยุงนะคะมาช่วยให้พี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยเป็นหลักประกันแล้วก็แบ่งเบาค่าใช้จ่ายถ้าหากว่าเราเกิดโรคขึ้นมา
เขาคุ้มครองช่วยเหลืออะไรบ้างครับพี่ตุ๊ก
ค่ะจริงๆเรามีทั้งคุ้มครองตั้งแต่ที่ทางลูกค้านะคะหรือผู้บริโภคเนี่ย รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลก็จะมีค่ารักษาพยาบาลให้แบ่งแยกตามแพ็กเกจความคุ้มครองโดยที่เริ่มต้นแค่200 บาท
200 บาทจริงๆมี400ก็มี600ก็มีใช่ไหม
มีหลายราคาค่ะแล้วแต่แยกแยะตามความคุ้มครองไปนะคะแล้วก็ที่เรียนนะคะว่าเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคเป็น new normal เนาะการซื้อขายออนไลน์ก็ง่ายซื้อประกันออนไลน์ก็ง่ายนะคะก็เข้าไปที่เว็บไซต์ TQM หรือ Line Official TQM นะคะหรือสแกน QR Code ข้างล่าง
ข้างล่างนี้นะเรามี QR Code ตลอดเวลา200 บาทนะครับแล้วก็คุ้มครองสูงสุดกว่า 300,000 บาทเพราะฉะนั้นสร้างหลักประกันให้ตัวท่านเองนะฮะวันนี้ติดต่อทางฮอตไลน์ของ TQM 1737 หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้หรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ TQM หรือจะ add ไลน์ @TQM Insurance Broker ต้องขอขอบคุณคุณณภัสนันท์ พันธาพี่ตุ๊กขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชุมทางดาวทอง